นี่เป็นวิธีการ ทำจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะคะ ไว้ใส่พืชผักสวนครัวนะคะ หรือว่าต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เราปลูก พืชผักสวนครัวทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราปลูก ส่วนนี้จะไปช่วยบำรุงให้ ต้นใบมันงดงามนะคะ แล้วก็เป็น ธาตุอาหารสำรองของ พืชผักแล้วก็ต้นไม้นะคะ อันนี้จะลองทำดูนะคะ ว่ามัน จะทำได้หรือเปล่านะคะ นี่เป็นการทดลอง นี่เป็นการเรียนรู้การทำเองนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา สิ้นเปลืองตังค์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเอง เราจะประหยัด การ ใช้ตังค์ในกระเป๋าของเรานะคะ จะช่วยลด ค่าใช้จ่าย ลงนะคะ อันนี้ ส่วนผสมก็จะมีไข่นะคะ ในนี้มีไข่1ฟอง หรือใครจะถ้าใครทำเยอะๆไว้ได้ก็ดีนะคะ แต่อันนี้ทำแค่ฟองเดียวนะคะ อันนี้มีไข่1ฟอง มีผงชูรส มีน้ำปลา มีกะปินะคะ แล้วก็มีน้ำ นี่นะคะ น้ำไว้ทำเป็นจุลินทรีย์ สำหรับน้ำประมาณขวดประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ประมาณ1ช้อนหรือครึ่งช้อนนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝา แล้วก็เอาไปตั้งไว้ ในที่ร่มนะคะ เอาไว้ให้พ้นมือเด็กนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะ พอเรา เอาไอ้นี้ เทลงไปในน้ำประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เขย่าเขย่าขวด แล้วเรามาดูกันนะคะ อันนี้จะใช้ประมาณขวดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็เขย่าเขย่า เป็นการทำจุลินทรีย์ใช้เองนะคะ ถ้ามันเกิดนะคะ มันจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีเขียวนะคะ สีชมพูอ่อนๆหรือสีแดงเข้มนะคะ หรือว่าสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวนี่คือ น้ำมันไม่ค่อยมีแร่ธาตุเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ามันเป็นสีชมพูกับสีแดงนี่คือเป็นจุลินทรีย์ที่พืชต้องการมากนะคะ แต่ถ้าเป็นสีเขียวมันก็ได้นะคะ แต่แร่ธาตุมันจะน้อยกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์ที่เป็นสีชมพูกับสีแดงนะคะ ทางที่ดีน้ำที่เราเอามาใช้นะคะ เป็นน้ำธรรมชาตินะคะ น้ำในคลอง น้ำในห้วย น้ำสระธรรมดาที่ทั่วไปนะคะ เอามาทำเป็นจุลินทรีย์ได้ แต่อันนี้เอาน้ำฝนนะคะ น้ำฝนที่มันอยู่ในโอ่งนานแล้ว เพราะไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้เอามาใช้ดื่มกินนะคะ เอาไว้ล้างจานอย่างเดียว เราก็เลยเอาอันนี้มา นี่นะคะ แต่ถ้าใครที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แบบสีเขียวหรือว่าสีชมพู เราแค่เอาน้ำมานะคะ ตักน้ำมาแล้วเอามาเทหยดลงนะคะ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันนะคะ มันก็จะเกิด มันจะทำปฏิกิริยานะคะ แล้วมันก็จะเกิดเป็นสี บางคนทำก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่บางคนทำก็จะเป็นสีแดงหรือว่าสีชมพูนะคะ อันนี้ลองทำไว้ใช้เองนะคะ เราเอาไปรดนี่นั่นก็ได้นะคะ พวกมันสำปะหลัง พวกอ้อย พวกอะไรนะคะ เอาไปผสม อันนี้ใช้2 ขวดนะคะ เขย่าเขย่านะคะ เวลาเราเอาไปใช้ สมมติว่าเป็นน้ำ20 ลิตรนะคะ เราก็ใช้ไปช้อนเดียวนะคะ ผสมเจือจางนะคะ อย่าไปเทหมดนะคะ เพราะมันจะทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้กะปิจะน้อยหน่อยนะคะ แต่อย่างอื่น เยอะอยู่นะคะ นี่ทำไว้ใช้เอง ใช้เอาไว้รดผักรดต้นไม้นะคะ นี่นะคะ มันจะออกสีขุ่นๆนะคะ นี่เราก็ได้3 ขวดนะคะ นี่นะคะ 3 ขวด มองไม่เห็น ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมชมคลิปให้จบด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องทางของเอสด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ